วัดเขาดินเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ห้ามพลาดหากท่านไปที่จังหวัดสุพรรณบุรี ที่นี่เราไปถึงแล้วเนี่ยเราจะไปที่แรกเลยเราจะต้องไปที่กราบสักการะหลวงพ่อเสือดำซึ่งไปตีฆ้องชัยก่อนแล้วเดินไปด้านหลังนะครับด้านหลังตรงนี้ก็จะมีบันไดขึ้นไปซึ่งบันไดเนี่ยก็จะมีการสร้าง เสาโทริกิแบบญี่ปุ่นเนี่ยคร่อมไว้ บันไดเนี่ยมีแปดสิบสามขั้นแต่ถ้าท่านเดินขึ้นไปไม่ไหวท่านก็สามารถนั่งรถวัดมีรถรับส่งไปถึงบนยอดเขานะครับ เราก็เดินขึ้นไปเนี่ยทั้งหมดเนี่ยแปดสิบสามขั้นด้วยกันพอเราไปถึงชั้นบนสุดแล้วเนี่ยก็จะมีการแสดงความยินดีว่าเรามาถึงจุดนี้แล้วนะครับพิชิตยอดเขาดินได้แล้ว สิ่งแรกที่เราจะ ไปก็คือไปกราบสักการะ พระที่อยู่บนยอดเขาแล้วก็ไปปิดทอง รอยพระพุทธบาทนะครับ ตรงตรงนี้เป็น สถานที่ที่สำหรับเราเข้าไปกราบสักการะแล้วก็ปิดทอง หลังจากนั้นปุ๊บเราเดินไปด้านหลัง ก็จะเป็น สถานที่ที่ตกแต่ง แบบวัฒนธรรมญี่ปุ่นกับไทยซึ่งถือว่าเป็น วัดไทยสไตล์ญี่ปุ่นที่ผสมกลมกลืนเข้าด้วยกัน มี prop ให้ถ่ายรูปเนี่ยเยอะมากเลยนะครับตรง ด้าน หลังซึ่งอยู่ใกล้กับ พระมหาธาตุเจดีย์ศรีรัตนสุนทรประชาสรรค์อันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านเข้าไปในพระมหาธาตุ ซึ่งอยู่บนยอดเขาแห่งนี้ ไปกราบสักการะพระพุทธรูปยืนที่มีความงดงามมาก นะครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปกันนะครับตอนนี้ดูโดยรอบไปไปก่อนนะครับว่าความงดงามของบนยอดเขาเนี่ย งดงามอย่างไรนะครับ นี่ก็เป็นพระพุทธรูปทรงเครื่อง ภายในพระมหาธาตุเจดีย์ศรีรัตนสุนทรประชาสรรค์นะครับ หลังจากที่เรากราบสักการะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราเดินออกมาด้านนอกเนี่ยก็มาชมวิวนะครับชมวิวด้านหลังซึ่งสวยมากแล้วก็มาถ่ายรูปกับเสาโทริอิ แล้วเดี๋ยวเราก็เดินไปเรื่อยๆไปถ่ายรูป prop ที่เขาตกแต่งไว้ให้เราเนี่ยได้ ถ่ายรูปกัน ท่านสามารถไปที่นี่ได้นะครับ โอ้แบบแจ๋วมากอ่ะ คือบรรยากาศดีเพราะว่ายอดเขาอากาศจะเย็นนะครับ ลมพัดโชยมาตลอดเลยนะครับ แล้วก็มีของตกแต่งเป็นสไตล์ญี่ปุ่นกับของไทยเนี่ยนะ แล้วเราก็สามารถจะถ่ายรูปกันได้อย่างเพลิดเพลินจำเริญใจเลย ที่วัดเขาดินแห่งนี้นะครับ อ่า พอเราเที่ยวเสร็จแล้วเราจะกลับเนี่ย เราก็ต้องเดินลงอีก แปดสิบสาม ขั้น ซึ่งมันยากลำบากก็จริงอยู่นะครับ แต่ถือว่าได้บุญมากที่ขึ้นมาเที่ยวบนนี้ อย่าลืมไปกันได้นะครับ ที่วัดเขาดิน อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี สำหรับคลิปนี้ถ้าท่านชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ และเจอกันใหม่ในทริปหน้านะครับ
ก่อนนะครับ